รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
การเพาะปลูกข้าวเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อไร่ที่มีคุณภาพและปริมาณเพิ่มมากขึ้นจะต้องมีการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลได้เดินหน้าสานต่อโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและผลักดันการส่งออกข้าวไทยไปยังต่างประเทศ เกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการต้องขึ้นทะเบียนการปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ฤดูนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสามารถรวมกลุ่มเกษตรกรสมัครผ่านผู้นำชุมชนอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้านสำนักงานเกษตรอำเภอหรือจะสมัครโดยตรงกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวในพื้นที่ก็ได้นะคะโดยเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกินสามสิบไร่ไร่ละไม่เกินสิบห้ากิโลกรัมหรือไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือจนกว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวจะหมดค่ะ